ต้องบอกว่าเป็นการรีวิวที่ค่อนข้างจะสู้ชีวิตอยู่พอสมควรคุณผู้ชมขาเพราะว่าคุณครูหนุ่มคนหนึ่งเขาขอรีวิวผักที่อยู่บนดอยโอ้อยู่บนดอยก็มีแต่ผักไม่มีกี่อย่างคุณผู้ชมขาในบริเวณโรงเรียนนะเนาะซึ่งเรามั่นใจว่าสายตาที่ดูคลิปเนี่ยไม่ได้มีใครมองผักเลยจ้า เรื่องราวนี้นะคะความฮาเนี่ยถูกแชร์โดยผู้ใช้งาน TikTok บัญชีของคุณครูจรค่ะคุณครูก็มีการอัปโหลดคลิปที่ตัวเองกำลังจะรีวิวผักเสี้ยวนะคะเป็นผักที่โตอยู่ในบริเวณรั้วของโรงเรียนให้กับผู้ติดตามได้รับชมกันแล้วในคลิปคุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าคุณครูเนี่ยก็พยายามจะอธิบายนะเก็บผักเสี้ยวนะอยู่บนดอยนะมันก็จะมีแต่ผักเสี้ยวให้ได้รับชมรับประทานกันแต่สิ่งที่โดดเด่นมันไม่ใช่ผักเสี้ยวคุณผู้ชมคะในคลิปของคุณครูเนี่ยก็เด่นสุดก็คือคุณครูนี่แหละค่ะคุณครูที่ค่อนข้างจะใส่เสื้อรัดติ้วกระดุมถ้าจะปริออกมาแล้วนะคะซึ่งหลังจากคลิปของคุณครูเนี่ยพอถูกแชร์ออกไปคือคนก็แบบว่าเข้ามาให้ความสนใจและกลายเป็นไวรัลที่มียอดผู้ติดตามมากกว่า 1.8 ล้านครั้งนะคนเข้าไปดูและยอดไลค์เนี่ยเป็นแสนๆเลยค่ะรวมถึงมีคอมเมนต์ที่เข้ามาฮาแล้วก็มาแซวเครื่องแบบของคุณครูอย่างสนุกสนานเลยนะคะบางคนก็แซวบอกว่า คุณครูคะเรื่องผักเนี่ยเอาไว้ก่อนนะคะเคลียร์เรื่องชุดกันก่อนค่ะเสื้อแบบนี้คือคุณครูคะต้องบอกเลยนะว่าคุณครูห้ามจามนะคะคือแล้วบางคนก็แซวบอกว่าขอพิกัดด้ายเย็บกระดุมหน่อยค่ะรวมไปถึงบอกว่าถามจริงมีใครสนใจเรื่องผักกันบ้างไหนลองยกมือให้หน่อยโอ้โหหลุดโฟกัสไปซะเยอะเลยล่ะค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ